สิ่งที่ใครๆมักพูดเสมอว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่คำพูดเหล่านี้จะหมดไปเพราะเรากำลังจะสร้างตำนานใหม่ที่ว่าเส้นทางนี้จะโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเส้นทางกว่า365กิโลเมตรที่พระธุดงค์จำนวนกว่า1,000รูปจะเดินผ่านเพื่อไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ระหว่างวันที่2มกราคมถึง25มกราคมนี้มาร่วมกันสร้างบุญอัศจรรย์สร้างบุญที่จะทำให้เส้นทางชีวิตนี้ราบรื่นเรียบง่ายไม่มีอุปสรรคด้วยการมาโปรยฟรีกุลาบตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์028311234